มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท. ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะ ทาง สวท. ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจเสน่ห์ปัตตานีนะคะ ดิฉันจิตาพันธ์ ประพันธ์วงศ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ทางจังหวัดปัตตานีเองมีการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรของจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานีนะคะ นายสนั่น สนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรของจังหวัดปัตตานีนะคะ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ได้กำหนดให้รัฐต้องดำเนินการคุ้มครองและรักษาประโยชน์ของเกษตรกรในการผลิตแปรรูปและการตลาด รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้รับผลตอบแทนสูงสุด รวมทั้งส่งเสริมการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในรูปแบบสภาเกษตรกรนะคะ เพื่อวางแผนเกษตรกรรมและรักษาผลประโยชน์ร่วมกันของเกษตรกร เพื่อสนับสนุนสิทธิและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการกำหนดนโยบายและวางแผนการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อให้มีการสนับสนุนนะคะ สิทธิและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการกำหนดนโยบาย รวมถึงวางแผนในการพัฒนาเกษตรกรรมของตัวเองด้วยนะคะ ว่าจะปลูกอะไรทำอะไร มีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ รักษาเสถียรภาพด้านราคาและความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรนะคะ เพิ่มศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นค่ะ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม รวมถึงการเมืองอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ให้เป็นไปเพื่อเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะ และมีกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ด้านการปฏิบัติตามนโยบายเกษตรกรรม อันจะนำไปสู่การพัฒนาภาคการเกษตร และระบบพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 นะคะ ในการที่จะมีการจัดตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด เพื่อให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ โดยสำนักงาน สภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็มีหน่วยงานของรัฐในฐานะเป็นนิติบุคคลที่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายอื่นๆนะคะ เพื่อรับผิดชอบงานธุรการและทำหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรแห่งชาติ รวมทั้งอำนาจหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะคะในพระราชบัญญัติ สภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 เมื่อมีการประกาศรายชื่อสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติลงในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติก็จะได้จัดทำให้มีการประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติครั้งแรก เพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้มีการประชุมและ เลือกประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ1คนนะคะ และรองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติอีก2คน โดยตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยต้องเป็นสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเหมือนสมาชิกวุฒิสภาย่อมๆนะคะ แต่เป็นสภาเกษตรกรค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันไปแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะมีการเลือกตั้งนะคะสำหรับผู้แทนของเกษตรกรนะคะ ที่จะเข้าสู่สภาเกษตรกร จังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อที่จะมาทำหน้าที่แทนเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดปัตตานีว่า ในปีนี้เราจะมีการวางแผนทำเกษตรกรรมอย่างไร มีการบริหารจัดการผลผลิตที่ออกสู่ตลาดอย่างไร ให้พี่น้องประชาชนได้ราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมนะคะ รวมถึงเรื่องราวของการผลิตต่างๆ ในกระบวนการขั้นตอนการผลิตหาปุ๋ยที่ไหนอย่างไรจะได้ราคาถูก แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ใช้เหมาะสมในการเกษตรนะคะ หรือแม้แต่จะพูดคุยกันถึงเรื่องของปีนี้จะทำการเกษตรเรื่องอะไรพื้นที่ไหนอย่างไรตรงไหนเหมาะสมนะคะ แล้วก็ มีการแก้ปัญหาในส่วนของสภาต่างๆด้วยนะคะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้ค่ะ คุณดรมันโยโซค่ะนำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนายนิพัฒน์เพชรละมุนและดิฉันจีธาพันธ์ประพันธ์วงศ์ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9:10 น.โดยประมาณจนถึง 10 น.ค่ะ ทางสวทปัตตานี FM 101 MHz และทางเพจเสน่ห์ปัตตานีนะคะ วันนี้ทีมงานของเราลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ